สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ กับการเที่ยวชมวัดและโบราณสถานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออาณาจักรล้านนาและเมืองเชียงใหม่ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากกว่า เจ็ดร้อย ปี เป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีแต่ชาวเชียงใหม่ที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีต แต่ยังเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องการมาเยือนเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศอันมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ กับ One Day Trip เชียงใหม่สายบุญห้ามพลาด
หกโมงยี่สิบหก ไปกันต่อ
Let's go! ซึ่งเราใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ในการเดินทางจากตัวเมืองลำปางมาตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นระยะทาง แปดสิบห้า กิโลเมตร
แปดโมงสิบเอ็ดนาที
ถึงแล้วเชียงใหม่ เย้
ซึ่งสถานที่ที่แรกที่พวกเรามาถึงคือ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีประวัติที่ซับซ้อน และไม่เหมือนกับที่หลายคนคิดว่าเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ประตูท่าแพที่เราเห็นในปัจจุบัน เป็นการจำลองกำแพงเมืองเดิมที่มี สอง ชั้น โดยอ้างอิงจากรูปถ่ายเดิมที่ถ่ายตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และแผนที่เมืองเชียงใหม่เก่า สมัยพระเจ้าอินทวิชยานนท์ ซึ่งประตูในแผนที่จะประกอบไปด้วย ประตูหัวเวียง ประตูสวนดอก ประตูสวนปุง ประตูท้ายเวียง และประตูเชียงเลือก เดิมทีประตูท่าแพมีสองชั้น และมีป้อมยื่นออกมาข้างประตูเมืองเพื่อป้องกันเมืองยามศึกสงคราม แต่เมื่อมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของยานยนต์ ทำให้บ้านเมืองมีความเจริญเติบโต ทำให้กำแพงเมืองถูกรื้อถอนเพื่อขยายถนนให้กว้างขึ้น ต่อมาเราจะพาไปชมวัดที่มีความสวยงามและอยู่คู่กับตัวเมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน ซึ่งห่างกับประตูท่าแพ สามจุดสอง กิโลเมตร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดสวนดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
วัดสวนดอกตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดสวนดอกเดิมมีชื่อว่าวัดบุปผาราม เป็นวัดที่อยู่คู่กับอาณาจักรล้านนาและเมืองเชียงใหม่มากกว่า เจ็ดร้อย ปี สร้างขึ้นโดยพญากือนา สมัยราชวงศ์เมงราย เดิมทีแห่งนี้เป็นสวนดอกพะยอม ต่อมาได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ จึงได้เปลี่ยนจากสวนดอกมาเป็นวัดแทน ชาวบ้านจึงได้เรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดสวนดอก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ประธานนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากศิลปะสุโขทัยค่ะ ในสมัยพระเจ้ากือนานะคะ ในพศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ค่ะ นี่ค่ะ
ส่วนโบราณสถานที่เห็นด้านหลังนะครับ เป็นที่ตั้งของอัฐิของเจ้าครองเมืองเชียงใหม่ทั้งเก้าพระองค์นะครับ รวมไปถึงพระชายาเจ้าดารารัศมี พระชายาในของ เมืองเชียงใหม่นะครับ และเป็นชายาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมไปทั้ง เป็นที่ตั้งอัฐิของผู้ที่มีเชื้อสายโดยตรงของเมืองเชียงใหม่ด้วยครับ
พักทานข้าวที่ร้านข้าวเงี้ยวตาบุญกันสักครู่นะครับ หลังจากทานเสร็จแล้วเราก็ได้มุ่งตรงสู่วัดอุโมงค์ซึ่งห่างจากร้านข้าวประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่วัดอุโมงค์เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง ตอนนี้เราน่าจะอยู่นี่ดิ <laughs> ตอนนี้เราน่าจะอยู่เออ
ยูไอเฮียน่ะ
อยู่นี่แหละค่ะ <laughs> อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอออุโมงค์อยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่ดูคุณจะกัน
ใช่เออเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันนะคะ ค่ะนี่ก็ถึงเออทางเข้าอุโมงค์กันแล้วนะคะ มาดูค่ะ ใครถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็มีให้เช่านะคะ นี่ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กันก่อนค่ะนะคะ มาดูน้องค่ะ
ทำบาตรมาเยอะขอทำบุญนิดนึง
โอ้สองตัว ถังแก๊สสองตัว
เลือกเองเหรอคะ เรากำลังจะไปทำบุญที่หน้าอุโมงค์กันนะคะ ไปเลย ไป
ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของอุโมงค์ในวัดอุโมงค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างในตามมาเลยค่ะ เก็บภาพไหม ได้ปะ
อุ้ยเราต้องไปทางไหนอะ หนุ่ยพูดหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ย
กูไม่ใช่หนู
วัดอุโมงค์หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าวัดอุโมงค์สุทธาวาสเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนา ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้มีชื่อเสียงจากความสวยงามและเอกลักษณ์ของสถานที่ ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่ป่าเขาล้อม ประวัติของวัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์ถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณพศ หนึ่งพันแแปดร้อยแปดสิบสี่ โดยพญานวโรดม ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น วัดนี้มีชื่อเรียกตามลักษณะของอุโมงค์ที่สร้างขึ้นภายในวัด ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่ใช้ในการเดินภาวนาและสอนธรรมะ วัดอุโมงค์เป็นสถานที่ที่มีอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งใช้สำหรับฝึกสมาธิและปฏิบัติธรรม โดยมีบรรยากาศที่ร่มรื่น เงียบสงบ ทำให้ที่นี่มีจุดที่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรมเข้ามาเยี่ยมชมอยู่บ่อยครั้ง การเยี่ยมชมวัดอุโมงค์ไม่เพียงเป็นแต่การสักการะพระพุทธศาสนา แต่ยังเป็นการสัมผัสกับความเงียบสงบและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหนึ่งสถานที่ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณในเชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ
ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าจะมีช่องสามเหลี่ยมอยู่ตามกำแพง ถูกสันนิษฐานว่าเป็นที่ใส่เทียนไว้จุดในยามค่ำคืนเพื่อส่องแสงสว่าง ภายในอุโมงค์ยังประดิษฐานองค์พระพุทธรูปไว้ให้พวกเราสักการะไว้อยู่หลายจุดตามตัวอย่างคลิปที่เราได้นำมาอธิบาย นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่มีความเงียบสงบของวัดอุโมงค์ ซึ่งบวกกับความร่มรื่นของธรรมชาติ ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวมาปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก
ใครมาด้วย
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นที่เจดีย์กันนะคะ ทางนี้
ไปกัน
เอกลักษณ์สำคัญของเจดีย์ประธานองค์นี้ก็คือ การที่เจดีย์ตั้งอยู่บนอุโมงค์ ไม่ใช่อุโมงค์ธรรมชาตินะครับ แต่เป็นอุโมงค์ที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทางเดินประทักษิณภายใน โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่บริเวณใต้เจดีย์พอดี สิ่งนี้ถือเป็นข้อพบเห็นได้น้อยมาก อีกแห่งหนึ่งที่น่าจะเข้าเครือข่ายกับวัดอุโมงค์ ก็คือเจดีย์ประธานของวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีทางเดินประทักษิณภายในเหมือนกัน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้ออาหาร ให้นกให้ปลาอีกแบบค่ะ ไปค่ะ ไปซื้ออาหารปลากันนะคะซื้ออาหารปลา
ถุงละสิบบาทครับ
นี่ค่ะถุงละสิบบาท ถุงใหญ่มากค่ะสิบบาท
เราไปให้อาหารปลากัน
จ่ายเงินหรอ
ใจแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> มีปลาตัวใหญ่มาก
มีปลาใหญ่มาก
ไม่มีปลาทับทิมเลยอ่ะ ก่อนนะคะทุกคนนกเยอะมาก
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันก่อนนะครับ
ปลาตัวใหญ่มากโอ้ โห
ปลาตัวใหญ่มาก
ทุกคนดูปลาสิ
มีปลาดุกด้วยโอ้
ทุกคนดูปลา บิ๊กเบิ้มอืม โอ้โห โอ้ย นกกินอาหารปลาด้วย
ได้อยู่มั้ง
ร้องไห้มัน
ไม่ได้
กินมันทิ้งอ่ะ
โอ้ยนกเยอะมากเลย
อุ้ย ปลาดุก
ก่อนที่พวกเราจะไปวัดสุดท้าย พวกเราก็ได้แวะเติมพลังกันที่วัดอุโมงค์ ก่อนที่จะเดินทางไปวัดสุดท้าย ซึ่งห่างจากวัดอุโมงค์ สี่จุดสอง กิโลเมตร
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับสถานที่ที่สามก็คือ วัดเจ็ดยอดนะครับ นี่ก็คือประดิษฐาน ที่ตั้งโบราณสถานนะครับ เชิญชมมาเลยครับ
วัดเจดีย์เจ็ดยอด หรือวัดโพธารามวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือก ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะของเจดีย์อันเป็นเอกลักษณ์ คือมีถึงเจ็ดยอดในหนึ่งเจดีย์ มีลักษณะใกล้เคียงกับมหาเจดีย์พุทธคยาอินเดีย เป็นวัดประจำปีคนเกิดปีมะเส็ง นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานที่สำคัญได้แก่ เจดีย์พระเจ้าติโลกราช มณฑป และสถูปโบราณอื่นๆให้ชมอีกด้วย วัดเจดีย์เจ็ดยอดจึงเป็นวัดที่มีความสำคัญในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัดเจดีย์เจ็ดยอดถูกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในระหว่างพุทธศตวรรษที่ แปดถึงสิบสอง โดยฝีมือช่างชาวอินเดีย และได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระเจ้าติโลกราช สร้างด้วยศิลาแลง ก่อสร้างเป็นสถูปเจดีย์มีจำนวนเจ็ดยอดด้วยกัน ประดับลวดลายด้วยรูปปั้นเทพ โดยรอบมีความเก่าแก่และงดงาม ซึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนา พระธาตุประจำปีเกิดปีมะเส็ง คือโพธิบัลลังก์วิหารมหาโพธิเจดีย์ประเทศอินเดีย แต่เพราะอยู่ไกลจึงมีการอนุโลมให้เป็นพระเจดีย์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดเจดีย์เจ็ดยอดที่พวกเราได้นำมาฝากทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว วัดนี้จะถูกสร้างขึ้นโดยศิลาแลงเป็นหลัก ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนผังวัดเจดีย์เจ็ดยอดที่พวกเรานำมาฝาก เพื่อเป็นแนวทางในการมาท่องเที่ยวตามรอยพวกเราได้ นอกจากนี้วัดเจดีย์เจ็ดยอดยังมีจิตรกรรมฝาผนัง และมีองค์พระพุทธรูปประดิษฐานไว้อยู่ในโบสถ์เพื่อให้พวกเราเข้ามากราบไหว้สักการะก่อนเตรียมตัวเดินทางกลับลำปางอย่างสวัสดิภาพ บ่อทิพย์ อธิษฐานจิตเป็นสิริพิชิตโรคภัย โดยการโยนเหรียญลงไปเพื่ออธิษฐาน และพวกเราก็ได้เตรียมตัวเดินทางกลับลำปางกันครับ พวกผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางการแนะนำเที่ยวสถานที่โบราณในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ห้าโมงสามสิบแปด
ถึงลำปางแล้ว
เย้
คนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดูจาก
นี่ครับคอนเทนต์ คอนเทนต์ครับ นี่คือวันนี้เจ้าของคอนเทนต์ครับ
เกิดแต่กับกู birthday but me
เป็นไงบ้างครับ คุณจัตรินวันนี้คุณมาประตูท่าแพครั้งแรกครับ
อ๋อตื่นเต้นครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะเนอะเยอะมากเลยครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม